Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday นะคะลูก Happy birthday นะคะ หนูเจด้าน้อยของแม่ วันนี้หนูอายุ 1 ขวบแล้วนะคะ อายุ 1 ขวบแล้วค่ะ วันที่ 7 มิถุนายน 2556 ไม่เอาลูก <laughs> หนูยังกินไม่ได้นะ เดี๋ยวเสร็จแม่แล้วลูก <laughs> แม่เก็บก่อน แม่เก็บก่อน เจด้าน้อยยังกินไม่ได้นะลูก เออ <laughs> จ๋า จ๋า ไม่เอาลูก ไม่เอา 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 คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้วค่ะ